ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าการเลี้ยงงูเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ผมจะนำเสนอเป็นแบบอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตครับ คือไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องไปถึงจตุจักรเลย เราแค่สั่งออนไลน์เอาผ่าน Shopee Lazada หรือไม่ก็แบบตามเซ็นทรัลครับ ก็ได้เหมือนกัน ราคาก็จะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ โดยก็จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นประมาณ เจ็ด ชิ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับชิ้นแรกที่เราใช้ครับก็คือกล่องเลี้ยงงู ผมใช้เป็นกล่องข้าวครับที่ฝาเป็นฝาล็อกแบบบล็อกแบ็กได้เนี่ยจะล็อกนี้ปึ๊บนี่ล็อกนี้ได้ ก็คือให้งูมันดันกล่องไม่ได้ครับ ตัวกล่องเนี้ยผมซื้อมาในราคา สามร้อย บาท สามร้อย บาทเนี่ยได้อะไรบ้างก็จะมีกล่องใหญ่ แล้วก็มีกล่องเล็กๆที่อัดอยู่ในนี้เต็มกล่องเลย คือเราสามารถเอากล่องเล็กอันนั้นอะไปใช้ใส่อาหารหรือเอาไว้ใส่หนูของเราได้ครับ มีราคาประมาณ สามร้อย บาท ซื้อใน Lazada ครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่สองครับ นี่ครับ ถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำควรเป็นถ้วยน้ำที่มีน้ำหนักครับ เป็นพวกเซรามิกแล้วตรงก้นเนี่ยจะตัน ควรมีขนาดประมาณหนึ่งในสามของงูครับ คือให้เขาเอาตัวไปแตะน้ำได้บางส่วนแต่ไม่ให้เขาลงไปนอนในน้ำครับ เพราะว่าถ้าเขาลงไปนอนในน้ำเนี่ยอาจจะทำให้เขาเป็นหวัดได้ ไอตัวถ้วยที่ผมซื้อมาเนี่ย ถ้วยละประมาณ สิบ บาทหรือ ยี่สิบ บาทนี่แหละครับ ผมไปซื้อตามร้านที่เขาเป็นโกดังขายของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบ บาท ชิ้นที่สามครับ นี่ bedding หรือรองพื้นครับ ผมใช้เป็นกระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่ กระดาษทิชชู่นี่ก็ซื้อได้ตามเซเว่นครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อออนไลน์ ซื้อตามเซเว่นเลยก็ราคาประมาณ ห้าสิบ บาท ใช้ได้นานอยู่ครับ ผมใช้อย่างอื่นด้วย ก็เลยเอามาลองให้งู ผมว่ามัน work นะ เพราะว่าเวลางูมันฉี่หรือมันอึเนี่ย มันจะออกมาพร้อมกันแล้วแบบ คือมันไม่ได้มีแต่อึที่เป็นก้อนอย่างเดียว มันจะมีพวกของเหลวออกมาด้วย ของเหลวเนี่ยกลิ่นแรงมาก แต่ว่าไอตัวทิชชู่เนี่ยเอาอยู่ครับ ซับกลิ่นได้หมดเลย ดูดกลิ่นเอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนง่ายครับ คือแค่รวบออกไปก็เสร็จแล้ว แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็คือหนูไม้ครับ ตอนนี้ผมให้งูกินหนูไม้ไซส์ เอ็ม ครับ ราคาประมาณ สามร้อย บาทครับ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้หรือว่าไปซื้อที่จตุจักรได้ครับ ต่อไปครับชิ้นที่ห้า forceps ครับ ก็ forceps อันนี้มีความยาวประมาณ สามสิบแปด เซนครับ ผมเลือกเป็นหัวงอ สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada ครับ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อันนี้จำเป็นมากเลย เพราะว่าเวลาเราจะให้อาหารเขาเนี่ย เราต้องยื่นหนูเนี่ยไปใกล้ๆปากเขา แล้วมันเสี่ยงที่จะโดนมือเราครับ เราก็เลยใช้ forceps ยาวๆเลย ผมก็เลยเลือกซื้อแบบยาวสุดเลย สามสิบหก เซน เวลาคีบเนี่ยพยายามคีบที่ตรงตัวหนูค่อนมาด้านหลังนะครับ อย่าคีบหาง คือผมเคยลองคีบตรงหางแล้วงูฉกแล้วมันไม่โดน แต่หนูหล่น พอหนูมันหล่นปุ๊บ งูมันก็ตกใจครับ แล้วก็ไม่กินเลย อุปกรณ์ชิ้นที่หกครับ ไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผมเนี่ย เราก็เอามาใช้ในการอุ่นหนู แต่ว่าเราไม่ต้องเอามารวมในราคาที่เราซื้อของมาเลี้ยงงูก็ได้ครับ เพราะว่า ตัวเนี่ยเราน่าจะมีกันทุกบ้านอยู่แล้วเนาะ ตัวไดร์เป่าผมเนี่ย แต่ถ้าจะเอาไปรวมก็อันนี้ผมซื้อมาประมาณพันสองพัน แต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยแล้วจะมาซื้อเพื่อเลี้ยงงูอย่างเดียวเนี่ย ไปซื้อแบบราคาประมาณหลักร้อยก็ได้เนาะ ไม่เกินห้าร้อยหรอกไดร์เป่าผม นี่ครับสาเหตุที่เราต้องใช้ตัว เอ่อ ตัวถ้วยน้ำแบบก้นตันครับ เพราะว่าบางทีงูเขาจะแบบปีนขึ้นมานอนเล่นแบบนี้ครับ ต่อไปครับเป็นชิ้นสุดท้ายชิ้นที่เจ็ด สำหรับสาย ดี ไอ วาย หรือสายประหยัดแบบเราครับ เป็น หัวแรงบัดกี ก็ผมซื้อมาในจะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจาก Shopee ครับ ก็ ลองไปกดซื้อกันได้ก็พิมพ์ตรงตัวเลย พิมพ์ว่าหัวแรงก็ขึ้นแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจาก Shopee เรามาใช้ทำอะไรก็นี่ครับ รูพวกนี้เนี่ยคือเกิดจากการเจาะหมดเลย เวลาเจาะผมมีเทคนิคคือให้กดให้ให้เจาะแล้วกดลงไปให้สุดเลยครับ ไม่ต้องมาค่อยๆเจาะกลัวว่ารูจะไม่สวย เพราะว่าการค่อยๆเจาะสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่สวยอยู่ดีครับ คือกดลงไปเลย กดแล้วมันจะเป็น เนี่ยครับ สมมุติเราเอาหัวมา เราก็กดลงไปอย่างนี้เลย กดปึก กด สมมุตินะ เนี่ย กดลงไปให้สุดเลย โอ้ย รูนี้ไม่ได้แล้วครับ รูนี้ นี่ กดลงไปให้ ให้ กดลงไปให้ตรงหัว ให้ตรงเนี้ย มันกระแทกกับกล่องเลยครับ กดลงไปแล้วมันจะดังปึ้งปึ้งทุกครั้งเลย กดลงไปให้สุดเลย แล้วมันจะได้วงเป็นกลมแบบอย่างเงี้ยครับ มันจะนูนๆหน่อย แต่คือ คือมันสวยอ่ะ มันสวยกว่าการที่เราแบบมาค่อยๆเจาะทีละรูครับ ผมลองดูแล้ว แต่ก็สุดท้ายแล้วครับ กล่องแบบเนี้ยที่ผมซื้อมาเลี้ยงงูเนี่ย ผมก็ไม่ชอบมันอยู่ดีอ่ะ สุดท้ายผมก็ไปซื้อแบบเป็นลิ้นชักมา เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี หน้าครับว่ากล่องแบบลิ้นชักผมอ่ะจะสวยขนาดไหน สำหรับกล่องที่ผมทำเองนะครับ ก็มีแค่ใบนี้ใบเดียวเลย ก็ ส่วนอีกกล่องนึงเนี่ย ของตัวเมียเนี่ยเจ้าอ้วนเนี่ยก็เป็นมาจากร้านเลยครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำเองเลยเนี่ยร้านเขาเจาะแบบเป็นระเบียบกว่ารูใหญ่กว่าสวยกว่า แต่ว่ากล่องเขาก็ ตรงล็อกนี่มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าแบบแบบนี้เนาะอันนี้มันล็อกตั้งสี่มุมแต่ของร้านเขา ล็อกแค่ สองมุม และสุดท้ายนี้เราก็มาสรุปกันนะครับชิ้นที่หนึ่งก็คือกล่องราคาสามร้อยบาท ชิ้นที่สองถ้วยน้ำ ราคายี่สิบบาท ชิ้นที่สาม bedding ราคา ห้าสิบบาท ชิ้นที่สี่ forceps หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้าเป็นหนูสามร้อยบาท ชิ้นที่หก ตัวหัวแร้งบัดกี หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนชิ้นที่เจ็ดไม่คิดราคาครับไดร์เป่าผม สรุปแล้วก็คือของ หกชิ้นไม่รวมไดร์เป่าผมที่เราซื้อมาก็จะมีราคาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบบาทครับ โดยในกรณี เก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคือกรณีที่เราเริ่มเลี้ยงงูเลยเราไม่มีอะไรเลย ซึ่ง ราคาก็ถือว่าดีอยู่ครับ ไม่เกินพัน แต่ถ้าเราไปซื้อกล่องอะคริลิกเนี่ย กล่องอะคริลิกถูกๆเนี่ยก็อย่างน้อยก็ห้าร้อยแล้ว แต่ว่าข้อดีของกล่องอะคริลิกก็คือสวยครับ ก็จะเห็นว่าในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็ ถือว่าเราก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ได้เลี้ยงงู แล้วต่อไปถ้าเรามีงูตัวที่สองเนี่ย เราก็เสียเงินซื้อแค่ค่ากล่องมาครับ ค่ากล่องก็ เราสามารถซื้อได้ทั่วไปเลย อาจจะใช้กล่องถูกกว่านี้ได้ กล่องก็ ราคาประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ก็ซื้อได้ครับ แต่กล่องมันจะไม่ใสเท่านั้นเอง แล้วก็ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราบอกเรื่องราคากันเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะลองจับงูให้ดูนะครับ ซึ่งจากคลิปก่อนเนี่ย ก็คือจะดูท่าทางผม ทั้งงูก็กลัวผม ผมก็กลัวงู แต่คราวนี้ผมจะลองจับให้ดูนะครับ มาดูพัฒนาการของผมว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ยุ่งกับขจรศักดิ์ครับ เพราะว่า มันเพิ่งกินไปเมื่อวาน ผมกลัวเขาอ้วกครับ แต่เราจะมาเล่นกับไอ้ตัวอ้วนนี่แทน ตัวอ้วนนี้ก็ถือว่าเป็นงูที่เลื้อยเก่งครับ ชอบแบบแต่ว่ามันเคยขู่ผมนะ แต่มันไม่เคยกัด เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูครับ ก็นี่มือ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่เปิดกล่องเลย นี่ครับ แรกเปิดปึ๊บ ตัวนี้เคยขู่ผมนะ แต่ไม่เคยกัดขู่แบบฟ่อเลย แต่ว่าขจรศักดิ์ไม่เคยขู่เลย แต่อ้วนเนี่ยเคยขู่ นี่เปิดละ คราวนี้เวลาจะจับเขาครับ สะกิดหนึ่งที ปึ๊บ เขารู้แล้วครับ ตัวเก่งเลย นี่แล้วจับเลย จับปุ๊บ นี่ครับ ได้แล้ว จับขึ้นมาแล้ว เขาเลื้อยครับเห็นไหม พอแล้วนะ เขาเลื้อยผมไม่ชอบไม่ชอบให้งูเลื้อยครับผมว่าผมกลัวเขาจะเครียด นี่ครับปล่อยละผมกลัวเขาเครียด แต่จับได้นะจริงๆแล้ว เนี่ยดูสี เกล็ดเงางาม ผมชอบมากเลยสีบัตเตอร์ จับได้ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราจับจับปล่อยๆเขาจะแบบเขาจะเก่งครับ จริงๆแล้วผมทำไม่ถูก แต่ผมชอบเขานะ แต่ให้เขาพักก่อนเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานเองครับตัวนี้ กินเก่งทุกตัว ครับสำหรับตอนนี้ผมก็เก็บงูทุกตัวเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับมาดูกันว่า พัฒนาการของผมกับงูเนี่ยจะเป็นยังไง เออแล้วถ้าแบบ เห็นว่าผมเนี่ยเห็นเขาเลื้อยแล้วผมไม่ยอมจับเขาต่อเพราะว่าผม ผมกลัวเรื่องเขาเครียดมากกว่าคือผมก็ ลองไปคุยกับ พี่ที่ ขายงูมาครับเขาก็บอกว่า อย่าไปจับมันบ่อยเลยแค่แบบ จับมันวันละห้านาทีสิบนาทีก็พอครับเพราะว่างูเนี่ย มันเป็นฟีลเหมือนเราเลี้ยงปลาครับคือเราแค่ดูแค่ว่าเออเขาสวยนะ เออดูว่าเขาสวยดีนะแค่เนี้ยก็พอแล้ว คือเขาไม่ต้องการความรักขนาดนั้นนะครับเขาต้องการแค่อาหารแล้วก็ความใส่ใจในเรื่องการ ทำความสะอาดเท่านั้นเองครับคือเขาไม่ต้องการการมาลูบหัวหรือการมาเล่นกับเขาบ่อยๆครับ ผมก็เลยมองว่าแค่เราเอามือลงไปไปเปลี่ยนพวกเนี่ยพวกถ้วยน้ำเปลี่ยนกระดาษ แล้วเขาไม่กัดเราเนี่ยก็คือถือว่าโอเคแล้วมันก็เป็นฟีลการเลี้ยงปลาครับคือเราเสพสีสันเสพความสวยงามของเขามากกว่าเราไม่ได้เสพ ความน่ารักที่เหมือนหมาที่เหมือนแมวที่จะมาอ้อนเราครับเราแค่ เสพความสวยเสพลวดลายของเขา การเอาขึ้นมาจับคือการทำให้เขาเชื่อง คือให้เขาไม่กัดเราให้เขารู้ว่าเราปลอดภัยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเขามาทำให้เชื่องเหมือนหมาเหมือนแมวครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับมาดูกันว่าผมจะทำเกี่ยวกับอะไร